สวัสดีครับวันนี้เรามา นำรถมาเปลี่ยนป้ายนะครับมาจดทะเบียนเป็นแบบ บรรทุกนะครับหรือป้ายเขียวนะครับจะเปลี่ยนจาก ป้ายฟ้าเป็นป้ายเขียวครับ เดี๋ยวเราจะนำรถไปตรวจสภาพก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ไป เข้าจุดตรวจสภาพนะครับ ครับตอนนี้ เราก็จะมาทำการถอดป้ายนะครับเพื่อ นำไปยื่นเปลี่ยนนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่เพื่อบอกว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับถอดป้ายไปรอเลย นะครับ อยู่ด้วยกันมา สี่ห้า ปีครับป้ายนี้ครับ เดี๋ยวจะได้เลขใหม่แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ตรวจสภาพผ่านแล้วนะครับเราวันนี้ ตรวจสภาพผ่านแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ไปดำเนินการเรื่องเอกสารต่อ ด้านในครับ วันนี้คนไม่เยอะครับสบายๆครับ ครับตอนนี้เราก็ดำเนินการ โอนเปลี่ยน ประเภทของรถนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ รอรับป้ายนะครับก็ตอนนี้ป้ายยังไม่มานะครับอีกประมาณหนึ่งเดือนนะมารับป้ายเขียวได้ นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ เนี่ยวิธีการนำมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆก็พยายามหาข้อมูลนะครับในการนำรถไปตรวจสภาพเป็นจดบรรทุกนะครับแต่ละที่ก็ พูดกันตรงว่าไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือต้องกั้นห้องโดยสารมานะครับ ในส่วนของ ของผมในวันนี้นะครับ ก็ เบ็ดเสร็จ ก็จบอยู่ที่ประมาณ เกือบ สามพัน บาทนะครับเพราะว่า จด ต่อทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็ทำเรื่องขอเปลี่ยนประเภทรถด้วยนะครับ ดีดตัวเลขกลมๆพรบพร้อม ค่าภาษี แล้วก็ค่าคำร้องต่างๆนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับโดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับขอบคุณครับ
สรุปการนำรถไปขอเปลี่ยน ประเภทรถนะครับจากประเภทรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดที่นั่ง เป็นรถตู้บรรทุกนะครับสรุปง่ายๆคือเมื่อท่านไปถึงสำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับก็เข้าไปที่ ส่วนกลางนะครับแล้วก็ ขอคำร้อง นะครับ คำขอเปลี่ยนนะครับประเภทรถก็กรอกเอกสารนะครับใช้สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะให้ท่านนำรถไปตรวจสภาพนะครับก็คือนำใบที่ท่านเขียนคำขอนะครับ ไปที่ฝ่ายตรวจสภาพฝ่ายตรวจสภาพก็จะตรวจสภาพรถให้นะครับหลักๆก็คือท่านจะต้องกั้นห้องโดยสารนะครับระหว่าง คนขับนะครับตั้งแต่หลังเบาะคนขับ นะครับก็มีการกั้นปิดทึบนะครับ แยกส่วน คนขับกับส่วนห้องโดยสารด้านหลังรวมถึงถอดเบาะ ทั้งหมด ออกนะครับก็จะเป็นการจดทะเบียนตู้บรรทุกนะครับ หลังจากนั้นก็นำเอกสารนะครับที่ท่านได้ตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับพร้อมกับถอดป้ายเก่านะครับเข้าไปที่ จุดแรกที่ท่านไปติดต่อนะครับเพื่อ ทำเอกสารนะครับ ในกรณีที่ เล่มทะเบียนรถเป็นชื่อของท่านนะครับและภาษีรถยนต์ไม่ขาดต่อ ท่านจะเสียค่าใช้จ่าย ในการ ยื่นคำร้องเปลี่ยนประเภทรถประมาณสองร้อยห้าสิบห้าบาท เท่านั้นเองนะครับในการที่จะจดประเภทจากป้ายสีฟ้าเป็นป้ายสีเขียว ครับสำหรับวันนี้ก็นำขั้นตอนการ จด ทะเบียนประเภทรถตู้บรรทุกมาฝากทุกๆท่านนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปเราก็จะมา ติดตามความคืบหน้าการทำรถ แคมปิ้งคาร์นะครับ กันต่อขอบคุณและสวัสดีครับ